ยูยู มานั่งดูนั่งดู นั่งกินลมชมวิว เย็นๆ นั่งกินลมชมวิวเย็นๆ เดี๋ยวหันไปทางนี้ก่อนจะได้มองเห็น เห็นวิวสวยๆ <laughs> เห็นวิวสวยๆพี่น้องจ้านี่ บรรยากาศดีบ่บรรยากาศดีบ่ เห็นคนด้วยเห็นคนด้วยเห็นคนด้วย โอ้อากาศดีมากๆเลยค่ะ หนูฝั่งโน้นคนละฝั่งกัน ไม่เอามาทำไมลูก ยังอีกยังอีกยังอีก <laughs> เดี๋ยวก็มาด้วย นู่น ตรงนี้ฝั่งนึงอันนี้ฝั่งนึงค่ะ อันนี้ไป อยุธยา นี่ไปอยุธยา บรรยากาศดีเลยพี่น้อง นั่งกินลมชมวิวไป งามบ่พี่น้องงามบ่ อากาศดีบ่จ้ะ อากาศดีบ่จ้ะ ท้องฟ้าก็เป็นใจเด้อ นี่ท้องฟ้าก็เป็นใจเด้อ มีแดดมีอะไรวันเนี้ย อันนี้ไปอ่างนี่ทางไปอ่างทองค่ะ อันนี้ไปอ่างทอง ฝนที่ตกป่ะพี่น้อง สีฟ้าย่อยมาแล้วพุ่น นี่ <laughs> เดี๋ยวนั่งอยู่บน กำแพงเขื่อน มีเพื่อนคู่ใจมาด้วย <laughs> มีเพื่อนคู่ใจมานอนเฝ้าด้วย อากาศดีสุดๆค่ะมื้อนี้ค่ะ อากาศดีหลาย โอ้ <laughs> อยู่ตรงยายโยนั่งนั่ง ไปแล้ว เอาบรรยากาศ เย็นๆงามๆวิวงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า